โอเคครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับ นะฮะ ก็จะเป็นการพูดถึงในส่วนของพันธะแหละ เราบอกว่าอ่ะพวกของธาตุเนาะที่มันมี valence electron เนี่ยไม่ครบ สอง หรือไม่ครบ แปด ใช่ป่ะ มันต้องพยายามทำให้ valence ของมันเนี่ยครบ สอง หรือครบ แปด นะครับ โดยการให้หรือรับอิเล็กตรอนนะฮะ หรือว่าเกิดการแชร์อิเล็กตรอนร่วมกัน เรามาดูตัวแรกคือตัวของ covalent bond covalent bond เนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวที่เกิดการแชร์นะฮะคู่ของ valence electron เนี่ยร่วมกันระหว่าง สอง อะตอมนะครับ ซึ่งมันพอมันเกิดการแชร์ร่วมกันใช่ป่ะ มันเกิดการแชร์ร่วมกันแล้วเนี่ย มันก็ทำให้พันธะโควาเลนต์เนี่ยมันมีความแข็งแรงมากๆเนาะ ก็ดูได้จากอุณหภูมิที่เราใช้ในการทำลายพันธะนะครับ เช่นพันธะ peptide bond peptide bond เนี่ยถือว่าเป็นพันธะหนึ่งเนาะที่เป็น covalent bond เหมือนกัน เอ่อเราจะพบว่าการที่เราจะทำทำลายพันธะ covalent bond ได้เนี่ยเราต้องใช้อุณหภูมิที่สูงมากๆเลยเนาะเพื่อทำการ break ตัวของ covalent covalent bond เนี่ยให้ขาดให้แยกออกจากกัน คือมันไม่ใช่เป็นอุณหภูมิที่ทำให้ไข่ไข่สุกนะ ไม่ใช่อุณหภูมิที่ทำให้ ไข่ดิบของเราแปลงเป็นไข่ดาวตรงนั้นไม่ใช่นะ ตรงนั้นมันยังไม่ทำลาย covalent bond นะครับ มันไปเอ่อทำลายหรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงพวกของเอ่อ hydrogen bond ที่เป็นเอ่อ weak interaction นะครับ แต่ตัวของ covalent bond เนี่ยมันยังคงอยู่ เพราะว่า covalent bond ที่เป็น peptide bond เนี่ยมันเชื่อมระหว่าง amino acid เข้าด้วยกันใช่ป่ะ อุณหภูมิที่ทำให้ไข่ของเราแปลงเป็นไข่ดาวอะมันไม่ได้เป็นอุณหภูมิที่ทำลาย covalent bond เลยนะฮะ ซึ่งถ้าหากจะต้องทำลายอุณหภูมิ เออ ถ้าหากว่าจะต้องทำลายตัวของ peptide bond ที่เป็น covalent bond ตรงนั้นเนี่ย เราต้องทำการเพิ่มอุณหภูมิไปอีก ไม่รู้กี่สิบ อุณหเอ่อกี่สิบเท่าของอุณหภูมิทำอาหารน่ะอืม ถึงจะสามารถทำลายตัวของ covalent bond ได้ ก็เป็นตัวในการแสดงว่าอ่ะ covalent bond ของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากๆนั่นเองนะครับ การเกิด covalent bond เนี่ยนะครับ มันก็พยายามทำให้ valence electron ของเราเนี่ยครบ สอง หรือครบ แปด เนาะ เพื่อเอ่อให้เกิดเป็น octet rule เนาะ เพื่อให้เกิดเป็น octet rule ให้มันมีความ stable นั่นเองเนาะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะพยายามทำให้ตัวมันเองเนี่ยมันมีความ stable พอตัวมันเองมีความ stable แล้วเนี่ยมันก็จะมีความ เอ่อสุขกายสบายใจใช่ป่ะ อืม สุขกายสบายใจ เพราะว่ามันมีความเสถียรใช่ป่ะ เออ เพราะมันมีความเสถียรนั่นเอง ซึ่งรูปแบบของ covalent bond เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการแชร์เนาะ ขึ้นอยู่กับการแชร์เอ่อคู่ของอิเล็กตรอนนะครับ ขึ้นอยู่กับการแชร์คู่ของอิเล็กตรอน เช่น ถ้ามันเกิดการแชร์อิเล็กตรอนกันหนึ่งคู่นะครับ เกิดการแชร์กันหนึ่งคู่เนี่ย มันทำให้เกิดเป็นพันธะเดี่ยวขึ้นมาใช่ปะ มันทำให้เกิดเป็นพันธะเดี่ยวขึ้นมานะครับ เป็นพันธะเดี่ยวขึ้นมา หรือว่าเรียกว่าเป็น single bond ก็ได้นะครับ จุดๆๆๆ นะครับ เป็นพันธะเดี่ยวขึ้นมาเป็นเป็น single bond ถ้าหากว่ามันเกิดการแชร์สองคู่อิเล็กตรอน มันจะกลายเป็นพันธะคู่ เรียกว่าเป็น double bond ถ้าหากว่ามันเกิดการแชร์กันสามคู่อิเล็กตรอนนะครับ มันจะกลายเป็นพันธะสามหรือ triple bond ซึ่งตรงนี้นะฮะก็จะมีภาพให้นะครับว่าอ่ะนี่เห็นไหมเป็นการแชร์กันหนึ่งคู่อิเล็กตรอนใช่ป่ะเนี่ยแชร์กันหนึ่งคู่อิเล็กตรอน มันก็เกิดเป็น single bond เราก็เขียนได้เป็นแบบนี้ไง เห็นไหม single bond หนึ่งแค่แค่หนึ่ง bond พอตัวข้างล่างเนี่ยนะครับ เป็น double bond ใช่ป่ะ มันแชร์กันสองคู่ เห็นป่ะ มันแชร์กันสองคู่ มันมีเอ่ออิเล็กตรอนเนาะที่มันแชร์กันสองคู่นะครับ เนี่ย คู่ที่หนึ่งแล้วก็คู่ที่สองเนี่ยแชร์กันสองคู่ มันจึงเกิดเป็น double bonds นะครับ ถ้าเราเขียนแล้วก็อ่ะเขียนเป็นแบบนี้ O แล้วก็หนึ่ง สองเนี่ยเป็น double bonds แล้วก็ triple bond นะครับ triple bond ก็คือมันแชร์อิเล็กตรอนกันสามคู่เนาะ แชร์กันสามคู่นี่ไง เห็นปะแชร์กันสามคู่ คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง แล้วก็คู่ที่สาม แล้วก็เขียนได้เป็นตึ๊ดหนึ่ง สอง สาม เป็น triple bonds นะครับ เอ่อเขาบอกว่าโมเลกุลของไฮโดรเจนนะครับ เอช สอง กับ โอ สอง เนี่ยนะครับ เราถือว่ามันเป็นธาตุนะฮะเป็นธาตุเนี่ยมากกว่าจะเป็นสารประกอบ ทำไมไอ้สองตัวนี้เนี่ยถึงถึงจัดเป็นเอ่อธาตุเนาะ ถึงจัดเป็นธาตุมากกว่าเป็นสารประกอบเนี่ยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการที่จะเป็นสารประกอบได้เนี่ยมันต้องเกิดการรวมกันของธาตุต่างชนิดตั้งแต่สองธาตุขึ้นไปใช่ป่ะเป็นการรวมกันนะครับของธาตุต่างชนิดกันเนาะเป็นการรวมกันของธาตุต่างชนิดกันตั้งแต่สองธาตุขึ้นไป แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการรวมกันของอะไรเอ่ยไฮโดรเจนเนี่ยเห็นไหมไฮโดรเจนเนี่ยมันเป็นการรวมกันของไฮโดรเจนสองตัวใช่ป่ะเอาไฮโดรเจนสองตัวมารวมกันออกซิเจนเนี่ยมันเป็นการรวมกันของ O สองตัวใช่ป่ะ O สองตัวเอามารวมกัน ซึ่งมันเป็นธาตุเดียวกันอยู่อะเออมันมันจึงเป็นมันจึงเป็นตัวของโมเลกุลของธาตุซะมากกว่านะเป็นโมเลกุลของธาตุซะมากกว่า ยังไม่ได้จัดเป็นตัวของสารประกอบ เพราะว่าการที่เป็นสารประกอบได้เนี่ยมันต้องเกิดการ combine กันเอ่อตั้งแต่ธาตุนะครับสองธาตุที่มีความแตกต่างกันนะครับตั้งแต่สองชนิดนะขึ้นไปนะครับเช่นน้ำเนาะน้ำเนี่ยก็เกิดการรวมกันระหว่างไฮโดรเจนกับออกซิเจนใช่ไหมอ่าเนี่ยมีธาตุต่างกันสองตัวแล้วใช่ไหมธาตุหนึ่งเป็นไฮโดรเจนธาตุอีกธาตุหนึ่งเป็นออกซิเจนหรือมีเทนมีเทนเนี่ยอ่ะรวมกันระหว่าง C กับ H ใช่ป่ะรวมกันระหว่างธาตุคาร์บอนแล้วก็รวมกันระหว่างธาตุไฮโดรเจนนะครับ covalent bond นะครับมันสามารถแชร์อิเล็กตรอนร่วมกันนะครับภายในธาตุเดียวกันก็ได้เนาะภายในธาตุเดียวกันก็ได้หรือต่างธาตุกันก็ได้ถ้าหากว่าแชร์ภายในธาตุเดียวกันนะครับมันก็จะเป็นอยู่สองตัวข้างบนเห็นไหมมันสามารถแชร์นะฮะร่วมกันนะครับภายเอ่อภายในธาตุเดียวกันก็ได้หรือจะแชร์ธาตุต่างกันก็ได้นะครับธาตุต่างกันก็คือข้างล่างแบบนี้เห็นไหมมันจะแชร์ร่วมกันระหว่าง ธาตุต่างกันระหว่าง O กับ H เนี่ยหรือเนี่ยแชร์ระหว่าง C กับ H เป็นต้นนะครับ ก็จัดเป็นตัวของ covalent bond ได้นะครับ covalent bond เนี่ยมันสามารถแบ่งได้เป็น สอง ตัวอีกก็คือเป็น polar กับ non polar covalent bonds ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับอีกหนึ่ง keyword ก็คือ electronegativity หรือเราเรียกสั้นๆว่าค่า อี เอ็น อี เอ็น นั่นคือความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนนะครับ ถ้าธาตุใดก็ตามที่มีค่า อี เอ็น สูงๆเนาะ ธาตุใดก็ตามที่มีค่า อี เอ็น สูงๆ มันก็มีแรงดึงดูดที่สูงเนาะ แรงดึงดูดที่สูงก็ทำให้มันสามารถดึงดูดอิเล็กตรอนนะครับให้มาอยู่กับตัวมันเองเนี่ยได้นานกว่าธาตุที่มีค่า อี เอ็น ต่ำๆนะครับ ซึ่งเรามาดู polar bond กันก่อนนะครับ polar bond เนี่ยนะฮะมันจะอยู่กับธาตุสองแบบนะครับที่เข้ามาบอนด์กันก็คือธาตุตัวหนึ่งเนี่ยนะครับธาตุตัวหนึ่งเนาะต้องมี อี เอ็น สูงนะครับธาตุตัวหนึ่งเนี่ยต้องมี อี เอ็น สูงพอธาตุตัวนี้เนี่ยมันมีความมันมี อี เอ็น ที่สูงใช่ป่ะมันก็จะมีความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนเนี่ยให้มาอยู่กับตัวมันเนี่ยได้ได้ดีกว่าได้นานกว่านะครับมันจึงเกิดการแสดงเป็น partial เนาะเป็น partial ลบเนาะเพราะว่าอิเล็กตรอนมันมาอยู่กับตัวเองได้ดีกว่ามันก็มีความเป็นลบมากกว่าในระดับหนึ่งนะครับในในในช่วงเวลาหนึ่งเนาะตัวอย่างเช่นอะไรอะออกซิเจนชึบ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 นะครับกับมีธาตุอีกตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามา covalent bond กันนะครับก็คือธาตุตัวหนึ่งนะไอตัวนี้นะเขียนว่าธาตุตัวหนึ่งนะต้องมี อี เอ็น ที่ต่ำกว่านะครับทำให้เกิดเป็น partial บวกขึ้นนะเพราะว่ามันโดนดึงอิเล็กตรอนออกไปนะครับลบสิเอาไม่ลบอีกมีความเป็นบวกเนาะตัวอย่างเช่นไฮโดรเจนนี่ยกตัวอย่างตัวนี้เลยนี่คือเป็น polar covalent bond เรามีออกซิเจนเนาะออกซิเจนเนี่ยจะเป็นธาตุที่มี อี เอ็น ที่สูงใช่ไหมครับไฮโดรเจนเนี่ยเป็นธาตุที่มี อี เอ็น ที่ต่ำเนาะซึ่งออกซิเจนเนี่ยนะครับมันมันขาดอิเล็กตรอนอยู่สองตัวก็ทำให้เกิดความ octet ครบแปดส่วนไฮโดรเจนเนี่ยมันขาดอิเล็กตรอนอยู่หนึ่งตัวใช่ไหมครับก็ทำให้ครบสองเนาะมีความ stable เพราะฉะนั้นออกซิเจนเนี่ยมันขาดอิเล็กตรอนสองตัวมันก็เลยแบ่งอิเล็กตรอนตัวหนึ่งเนี่ยไปแชร์กับไฮโดรเจนใช่ไหมครับไปแชร์กับไฮโดรเจนถึงแม้ว่ามันจะแบ่งอิเล็กตรอนหนึ่งตัวไปแชร์กับไฮโดรเจนเนี่ยมันก็สามารถได้อิเล็กตรอนของไฮโดรเจนเนี่ยเข้ามาวิ่งรอบไฮโดรออกซิเจนได้ด้วยเนาะทำให้มันเนี่ยครบแปด ตัวนี้ก็เหมือนกัน มันก็แบ่งนะครับอิเล็กตรอนหนึ่งตัวเนี่ยไปแชร์กับอิเล็กตรอนของไฮโดรเจนทำให้อิเล็กตรอนของไฮโดรเจนตัวนี้เนี่ยเข้ามาวิ่งรอบออกซิเจนแล้วก็ทำให้ออกซิเจนเนี่ยครบแปดขณะที่ตัวของไฮโดรเจนเนี่ยนะฮะมันมีอิเล็กตรอนอยู่หนึ่งตัวใช่ปะมันขาดอีกหนึ่งตัวก็ครบสองมันก็เนี่ยไปจับกับออกซิเจนอยู่หนึ่งตัวใช่ไหมไปจับกับอิเล็กตรอนของออกซิเจนอยู่หนึ่งตัวแล้วก็เข้ามาวิ่งนะฮะในไฮโดรเจนได้ก็ทำให้ไฮโดรเจนเนี่ยครบสองคือไฮโดรเจนเนี่ยมันมีอยู่แล้วหนึ่งตัวใช่ปะมันมีของตัวมันเองเนี่ยอยู่แล้วหนึ่งตัวมันก็จะไปแชร์เนาะไปขอแชร์อิเล็กตรอนของออกซิเจนเนี่ยมาหนึ่งตัวนะครับไปขอแชร์เนาะไปขอใช้ร่วมนะครับไปขอใช้อิเล็กตรอนร่วมนะครับกับออกซิเจนอยู่หนึ่งตัวออกซิเจนเอ่อเอ่อไปขอใช้อิเล็กตรอนนะครับร่วมกับออกซิเจนเนี่ยอยู่หนึ่งอิเล็กตรอนนะครับซึ่งอิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมาก็จะมีความสามารถนะครับในการวิ่งเข้ามาโคจรรอบไฮโดรเจนได้ทำให้ไฮโดรเจนเนี่ยนะครับมีอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งโคจรครบเนี่ยสองตัวนั่นเองนะเพราะว่ามันแชร์กันไงออกซิเจนขาดสองตัวใช่ไหมมันก็จะไปเกาะกับมันก็จะไปขอแชร์เนาะขอใช้อิเล็กตรอนนะฮะจากไฮโดรเจนตัวที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ไปขอใช้อิเล็กตรอนนะครับจากไฮโดรเจนอีกตัวหนึ่งนะครับอีกหนึ่งตัวนะฮะอิเล็กตรอนตัวนี้กับอิเล็กตรอนตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งไปแชร์ในออกซิเจนได้นะครับทำให้ออกซิเจนเนี่ยมีความเป็นแปดเกิดขึ้นมาได้นะครับพอเป็นตัวของไฮโดรเจนเนี่ยมันมีอิเล็กตรอนอยู่แล้วหนึ่งตัวใช่ไหมครับมันยังขาดอีกหนึ่งตัวมันก็ขอไปใช้อิเล็กตรอนจากออกซิเจนเนาะให้เข้ามาวิ่งรอบๆตัวมันเองเนี่ยได้ทำให้มันเนี่ยครบสองไปนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยเราย้อนกลับมาที่ค่า อี เอ็น ของเราออกซิเจนเนี่ยมันมี อี เอ็น ที่สูงกว่าไฮโดรเจนใช่ไหมครับพอออกซิเจนเนี่ยมันมี อี เอ็น ที่สูงกว่ามันจึงมีความสามารถนะครับในการดึงอิเล็กตรอนนะฮะจากไฮโดรเจนเนี่ยให้เข้าไปวิ่งรอบๆนะครับให้เข้าไปวิ่งรอบๆตัวของออกซิเจนเนี่ยนะครับได้เป็นระยะเวลานานกว่าตัวของไฮโดรเจนเนาะก็ทำให้ออกซิเจนเนี่ยนะครับมันมันจะต้องแสดงความเป็นลบออกมานะครับเออจริงๆตรงนี้ต้องเป็น partial ลบเนาะแล้วก็ไฮโดรเจนเนี่ยต้องเป็น partial บวกใช่ป่ะอืมเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยมันมีค่า อี เอ็น ที่สูงกว่ามันจึงมีความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนจากไฮโดรเจนเนี่ยนะครับเข้าไปโคจรรอบๆออกซิเจนเนี่ยได้นานกว่าได้เป็นระยะเวลาที่นานกว่าทำให้ออกซิเจนเนี่ยแสดงความเป็นลบออกมาส่วนไฮโดรเจนเนี่ยมันมี อี เอ็น ที่น้อยกว่ามันก็ถูกดึงอิเล็กตรอนนะฮะให้ไปโคจรที่อื่นนานกว่าเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนเนี่ยมันก็จะเสียสูญเสียอิเล็กตรอนได้เอ่อสูญเสียอิเล็กตรอนไประยะเวลาที่นานกว่าก็แสดงความเป็น partial บวกเกิดขึ้นนะครับก็ทำให้เกิดเป็น polar bond เกิดขึ้นเนาะเป็น polar bond เกิดขึ้นก็คือจะมีธาตุหนึ่งเนี่ยแสดงความเป็นลบแบบ partial แล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยแสดงความเป็นบวกแบบ partial นะครับจากความแตกต่างของ อี เอ็น พอเป็นตัวของ non non polar covalent bond นะครับเอ่อ non polar covalent bond ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะเอ่อเกิดขึ้นกับธาตุนะครับ ที่มีค่า อี เอ็น เนาะแตกต่างกันไม่มากนะครับ ที่มีค่า อี เอ็น แตกต่างกันไม่มากก็คือต่างกัน น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า หรือจะเกิดขึ้นกับธาตุเดียวกันก็ได้นะครับเนาะเกิดขึ้นกับธาตุเดียวกันก็ได้ เช่นนี่เป็นฟลูออรีนนะครับ F กับ F จะเห็นว่า F กับ F เนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยมันจะไม่มีไม่มีการแสดงความเป็นขั้วนะครับในอะตอมใดอะตอมหนึ่งที่เป็น partial เอ่อ partial charge เกิดขึ้นเนาะเพราะว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันเป็นธาตุตัวเดียวกัน มันมี อี เอ็น ที่เท่ากันใช่ปะทั้งสองตัวเป็นธาตุตัวเดียวกันมี มี อี เอ็น เนาะที่เท่ากัน มันก็ไม่ได้แสดงความเป็นขั้วนะฮะเป็น partial charge เนี่ยเกิดขึ้นมานะครับโมเลกุลของน้ำเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น polar เนาะเป็น polar covalent bond นะครับเป็น polar covalent bond โดยที่เราบอกว่าอ่ะ O นะครับมีค่า อี เอ็น ที่สูงกว่า H นะครับก็ทำให้ดึงอิเล็กตรอนเนาะไปใช้เวลาวิ่งอยู่ใกล้กับนิวเคลียสของ O มากกว่าอยู่ใกล้กับนิวเคลียสของ H O นะครับจึงเกิดการแสดง partial negative charge ก็คือ partial ลบนั่นเองเนาะส่วนไฮโดรเจนนะครับก็แสดง partial บวกนะครับ partial positive charge นี่คือเป็นภาพตารางแสดงค่า electron negativity หรือค่า อี เอ็น นะครับว่าธาตุตัวไหนเนี่ยมีค่า อี เอ็น เป็นเท่าไหร่ ยิ่งธาตุตัวไหนมีค่า อี เอ็น ที่สูงก็จะมีแรงดึงดูดที่สูงนั่นเองนะครับ เรามาเข้าสู่พันธะตัวที่สองก็คือ ionic bond นะครับ ionic bond เนี่ยนะครับก็จะเป็นบอนด์ที่เกิดขึ้นจากการให้หรือรับอิเล็กตรอนในพวกโลหะกับอโลหะเนาะเพราะเมื่อกี้เนี่ย covalent เนี่ยเป็นการแชร์กันใช่ป่ะเป็นการแชร์กันของอิเล็กตรอน แต่ถ้าเป็นตัวของ ionic bond เนี่ยจะเป็นการให้หรือรับอิเล็กตรอนกันในพวกของโลหะกับอโลหะ โลหะเนี่ยนะครับจะเป็นพวกที่ชอบจ่ายอิเล็กตรอนเพื่อให้เกิด stable แล้วพอมันเกิดการจ่ายอิเล็กตรอนออกไป มันก็ทำให้ตัวมันเองเนี่ยเกิดเป็นประจุบวกเป็นแคตไอออน เช่นโซเดียมนะครับ โซเดียมเนี่ยมันมี valence เนี่ยเป็นหนึ่งใช่ป่ะ มันมี valence เป็นหนึ่ง มันขาดอีกตั้งแปดตัวเนี่ยถึงจะทำให้เกิดการครบแปดใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันก็สู้เสียไปดีกว่าเนาะ เสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัวเนี่ยก็ดีกว่า เพราะว่าเสียไปหนึ่งตัวเนี่ยมันก็ทำให้ชั้นนอกสุดเนี่ยเกิดการครบแปดออกมา เพราะเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันมีหนึ่งตัวใช่ป่ะ ถ้าเสียออกไปเนี่ยชั้นที่สองของมันเนี่ยก็ครบแปดละใช่ป่ะ ดีกว่าที่ว่ามันมีหนึ่งตัวใช่ป่ะ แล้วมันต้องไปหาชาวบ้านอีกแปดอีกอีกเจ็ดตัวเนี่ยเข้ามาใส่ให้มันเนี่ยมันมันมันยากกว่าเนาะ มันยากกว่ากับการที่ว่ามีหนึ่งตัวก็เตะมันทิ้งไปซะใช่ป่ะไอ้มีหนึ่งตัวแล้วเตะมันทิ้งออกไปเนี่ยมันง่ายกว่าการที่หาอีกเจ็ดตัวเข้ามาร่วมด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดการอ่ะจ่ายอิเล็กตรอนไปให้นะครับ แล้วเกิดเป็นแคตไอออนเกิดขึ้นนะครับ พอเป็นตัวของอโลหะเนี่ยอโลหะจะมีเอ่อเป็นตัวที่ชอบรับอิเล็กตรอนเนาะเพื่อทำให้มันเนี่ยมีความ stable และเกิดเป็นประจุลบเป็นแอนไอออนเกิดขึ้น เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยนะฮะเช่นคลอรีนเนี่ยนะครับมันมีวาเลนซ์เนี่ยอยู่เจ็ดอิเล็กตรอนใช่ป่ะมันขาดเพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยขาดเพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยมันก็ stable แล้วใช่ป่ะเออมันมีตั้งเจ็ดตัวแล้วอะแล้วมันขาดเพียงแค่อีกแค่ตัวเดียวอะมันก็ หาใหม่หามาทดแทนดีกว่าเนาะทดแทนดีกว่าการเสียออกไปเพราะมันขาดแค่ตัวเดียวเองอะใช่ป่ะเออมันก็หามาทดแทนส่วนที่ขาดไปดีกว่านะครับซึ่ง พอมันเกิดเป็นประจุที่มีความแตกต่างกันใช่ป่ะ ไอการที่มันเกิดเป็นประจุที่มีความแตกต่างกันนี่แหละมันจึงทำให้เกิดเป็นแรงดึงดูดทางไฟฟ้าและก็ทำให้เกิดเป็น ionic bond เกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้น ionic bond เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเอ่อความแตกต่างกันของประจุเนาะแล้วก็เกิดเป็นแรงดึงดูดกันทางทางไฟฟ้าขึ้นมาเองเนาะอืมบวกกับลบดึงดูดกันแบบเนี้ยนะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับจะมีผลต่อความแข็งแรงของพันธะ ionic bond อย่างที่ว่าไป ionic bond ในรูปของ crystal structure เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงกันมากๆเนาะเนี่ยจากภาพเนี่ยคือโมเลกุลของมันเนี่ยนะครับโมเลกุลบวกลบของมันเนี่ยจะอยู่ชิดกันมากๆเนาะอยู่ชิดกันมากๆแล้วก็ดึงดูดซึ่งกันและกันเนาะ มันจึงทำให้เอ่อแพ็คตัวกันแน่นๆนะครับแพ็คตัวกันแน่นมันก็จะมีความมีความแข็งแรงที่ค่อนข้างจะสูง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามโมเลกุลของเราอะครับโมเลกุล ionic ของเราเนี่ยมันเกิดการละลายน้ำใช่ป่ะเกิดการละลายน้ำออกไปนะครับ จะพบว่าโมเลกุลของ ionic เนี่ยนะครับโมเลกุลของพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ห่างกันใช่ป่ะอยู่ห่างกันอยู่ห่างกันไม่พอแล้วเนี่ยมันยังมีพวกโมเลกุลของน้ำเนี่ย ใช่ป่ะ มีโมเลกุลของน้ำเนี่ยเข้ามาล้อมรอบด้วยนะครับก็ทำให้แรงดึงดูดทางไฟฟ้าใช่ป่ะเนี่ยแรงดึงดูดทางไฟฟ้าเนี่ยมันน้อยลงเพราะว่ามันอยู่ห่างกันใช่ป่ะมันอยู่ห่างกันแล้วมันยังมีโมเลกุลของน้ำเนี่ยเข้ามาคั่นกลางด้วยใช่ป่ะมันมีโมเลกุลของน้ำเข้ามาคั่นกลางด้วยแล้วก็มันอยู่ห่างกัน เพราะฉะนั้นก็ทำให้ เอ่อ ionic นะครับสารประกอบ ionic นะครับที่อยู่ในรูปของเอ่อสารที่มันเกิดการละลายน้ำเนี่ยมันจึงมีความแข็งแรงนะครับของพันธะ ionic ที่อ่อนลงนะครับเมื่อเทียบกับเอ่อสารประกอบ ionic นะครับที่อยู่ในรูปแบบคริสตัลนะครับ salt crystal เนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากกว่าใช่ป่ะอยู่ใกล้กันมากกว่ามันก็มีแรงดึงดูดนะครับที่ดีกว่านั่นเองนะฮะเนี่ยอยู่อยู่ใกล้กันมากกว่าก็จะมีแรงดึงดูดที่ดีกว่านั่นเองนะครับ พันธะตัวที่สามนะครับก็คือตัวของ hydrogen bond hydrogen bond นะครับจะเป็น weak chemical interaction นะครับเป็นเอ่อแรงยึดเหนี่ยวอย่างอ่อนนะครับแรงยึดเหนี่ยวอย่างอ่อนมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเอ่อมันมันเป็นมันเป็นพันธะที่เกิดขึ้นระหว่างโมเลกุลเนาะมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในโมเลกุลเดียวกันนะครับมันเกิดขึ้นระหว่างระหว่างสองโมเลกุลหรือว่าระหว่างหลายๆโมเลกุลนะครับ คือมันก็จะมีออกซิเจนนะครับที่มีความเป็น partial ลบใช่ไหม แล้วก็จะมีไฮโดรเจนนะครับที่มีความเป็น partial บวกใช่ป่ะเออ ซึ่งโมเลกุลหนึ่งเนี่ยนะครับ ออกซิเจนเนี่ยก็จะมีความเป็น partial ลบเกิดขึ้น แล้วอีกโมเลกุลหนึ่งเนี่ยไฮโดรเจนก็จะมีความเป็น partial บวกเกิดขึ้น แบบเนี้ยเห็นปะเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีความแตกต่างของประจุตรงนี้เนี่ยมันจึงสามารถสร้างเป็นพันธะออกมาได้ ซึ่งพันธะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นพันธะที่เรียกว่า hydrogen bonds จะไปเป็นพันธะที่เรียกว่าเป็นพันธะ hydrogen bonds แล้วเป็นพันธะที่มันอ่อนเนาะ เพราะว่ามันมันเกิดจากตัวของ partial positive เอ่อ partial charge มันไม่ได้เป็นประจุจริงๆของมันนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดเป็นตัวของการเชื่อมพันธะระหว่าง O ที่มี partial ลบกับไฮโดรเจนที่มี partial บวก แล้วก็เชื่อมพันธะกันเป็นตัวของ hydrogen bond ที่เป็น weak chemical interactions โดยไฮโดรเจนเนี่ยนะครับพันธะไฮโดรเจนเนาะมันจะเกิดขึ้นกับไฮโดรเจน F O แล้วก็ N หรือเราจำง่ายๆว่าไฮโดรเจนเนี่ยชอบฝน ก็คือเกิด เอช เอฟ เอช โอ เอช เอ็น นะครับที่สามารถเกิดเป็นตัวของ hydrogen bond ขึ้นมาได้ แต่มีข้อแม้ว่า hydrogen bond เนี่ยต้องเกิดขึ้นระหว่างโมเลกุลสองโมเลกุลหรืออะไร คือมันต้องเกิดเป็นพันธะที่เกิดขึ้นระหว่างโมเลกุล ไม่ได้เป็นพันธะที่เกิดขึ้นภายในโมเลกุลนั่นเองนะครับเขาบอกว่า hydrogen bond ionics นะครับ ionics เอ่อ bond ใน water นะครับแล้วก็ weak interaction อื่นๆเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะมีความอ่อนแอนะครับแต่มันก็จะคอยเอ่อสนับสนุนนะครับคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับในการยึดเหนี่ยวหรือว่าประกอบโครงร่างสามมิตินะฮะของโมเลกุลขึ้นมาได้นะครับอืมรูปร่างโมเลกุลนะครับแล้วก็หน้าที่ในการฟังก์ชันเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นส่วนที่เราต้องพูดกันด้วยนะครับก็คือว่าพวกของโมเลกุลเนี่ยนะฮะมันก็จะมีรูปร่างของมันรูปแบบหนึ่งใช่ไหมครับแล้วเวลาโมเลกุลเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดการเข้าภายในเซลล์หรือว่าเกิดการทำงานส่งสัญญาณนู่นนี่นั่นใช่ป่ะโมเลกุลเหล่านี้เนี่ยก็ต้องไปจับกับตัวของเซลล์ใช่ไหมไปจับกับตัวของเซลล์เพราะฉะนั้นตัวของเซลล์เนี่ยถ้ามันจะเกิดการจับกับโมเลกุลได้มันก็ต้องมีอวัยวะหรือต้องมีโครงสร้างนะที่มีความเหมาะสมกับสารโมเลกุลนั้นๆเนาะเพื่อให้มันสามารถจับกันได้นะครับซึ่งโครงสร้างตรงนั้นเนี่ยของเซลล์เนาะโครงสร้างตรงนั้นของเซลล์ที่มันมีความสามารถในการจับกับโครงสร้างของสารได้เราก็จะเรียกมันว่าเป็นตัวของ receptor เราเรียกมันว่าเป็นตัวของ receptor เพราะฉะนั้นโมเลกุลของสารนะครับกับตัวของ receptor เนี่ยมันจะต้องจับกันอย่างจำเพาะเจาะจงนะครับแล้วก็เกิดเป็นตัวของ weak interaction ชั่วคราวเพื่อใช้ในการส่งสัญญาณสัญญาณหรือว่าในการนำเข้าสู่เซลล์อะไรพวกนี้ขึ้นมาเนาะมันก็จะต้องมีการจับกันนะครับระหว่างตัวของโมเลกุลใช่ไหมแล้วก็จับตัวกับตัวของ receptor เนี่ยต้องมีการแบบลงล็อกกันอะไรกันนะฮะเพื่อให้มันสามารถเอ่อส่งสัญญาณหรือว่าเข้าเซลล์ได้แต่บางครั้งเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสารสารแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีตัวของโครงสร้างนะครับแล้วก็ receptor เนี่ยที่แตกต่างกันออกไป แต่จริงๆแต่แต่สารบางชนิดเนาะสารบางชนิดนะครับมันก็จะมีโครงสร้างนะครับเอ่อที่ที่คล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็สามารถไปจับกับ receptor ชนิดเดียวกันได้ทั้งที่ receptor ตัวนั้นเนี่ยนะครับเช่นเอ่อ เช่นสารเอนโดรฟินนะครับกับตัวของเอ่อมอร์ฟีนพวกเนี้ยนะครับเอนโดรฟินนะครับกับมอร์ฟีนใช่ป่ะ สารสองตัวนี้มันเป็นสารคนละสารกัน แต่เนื่องจากว่ามันมีโครงสร้างนะครับเอ่อที่ใช้ในการจับกับ receptor เนี่ยคล้ายคลึงกันใช่ป่ะมันมีโครงสร้างเนาะที่ใช้ในการจับกับ receptor เนี่ยคล้ายคลึงกัน เพราะฉะนั้นมันจึงสามารถไปจับกับ receptor ตัวเดียวกันได้ ถึงแม้ว่าสารทั้งสองตัวเนี่ยมันจะเป็นคนละสารกัน แต่บังเอิญเนาะมันมีโครงสร้างที่ใช้ในการจับกับ receptor เนี่ยคล้ายคลึงกันนั่นเองนะครับ